สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพุธที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 Cab 4 4 ประตู 4x4 3.0 Z เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาว สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุก พร้อมชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลย รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับนี่ 1,400,000 บาทนี่ก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะ1,400,000นะ1,400,000แต่ก็ยังน่าซื้ออยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วย ก็คันที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เป็นชุดแต่งแบบออฟโรดประมาณนี้ ประมาณ 55,000 ประมาณนี้ 55,000นี่ได้ชุดแต่งแบบนี้เลย แต่ว่าตัวรถตามราคามาตรฐานนี้ 1,400,000นะครับนี่ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าชุดแต่งจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ แต่ว่าดูรวมๆด้านนอกก่อน ด้านหน้าก็เหมือนกับ D-Max ตัว Highlander 4 ประตูเกรด Z เลยนะครับ ขับ 2 นะ แต่ว่าตัวนี้เป็น V-Cross นะครับ ก็ทั้ง V-Cross 4 ประตูเกรด Z แล้วก็ Highlander ขับ 2 4 ประตูเกรด Z ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนี่กระจังหน้า รูปทรงเขี้ยวเล็กสีทูโทน โครเมียมและสีเทาแบบนี้เลย ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision Bi LED แล้วก็กันชนหน้าเป็นดีไซน์แบบนี้เลย แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED แล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งเลย ก็ชุดแต่งนะครับจะประกอบไปด้วย คิ้วซุ้มล้อนี่คิ้วซุ้มล้อเหมือนกับตัว V-Cross เลย เหมือนกันเลยนะครับนี่เหมือนกับตัว V-Cross เกรด Z เกรด M และ ZP เลยนะครับนี่แล้วก็มียางแล้วก็มีล้อออฟโรดแบบนี้นี่แล้วก็ยางของโอตานิด้วยนะครับนี่ก็ล้อเดี๋ยวหารหัสยางก่อน น่าจะเป็นล้อขอบ 18 ถ้าจำไม่ผิด ก็ลายนี้ถือว่าสวยเหมือนกันนี่ ก็หารหัสยางไม่เจอโอ้พี่นุกจะหายังไงอ่ะ พี่นุกกำลังหาดูนะ รหัสยางรหัสยางรหัสยาง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้เขาไม่บอกด้วยน่าจะเป็นล้อขอบ18ประมาณนี้ ยางเป็นยาง all terrain นะครับนี่ของโอตานินะครับ นี่ แต่ว่าช่วงล่างยังไม่มีการปรับแต่อย่างใดเนาะแล้วก็มีบันไดเหล็กนี่ บันไดแบบเหล็กนี่ของ จันอะไรนะ จังเกิลประมาณนี้อันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันภาษาอังกฤษแต่เป็นบันไดเหล็กนะครับนี่แข็งแรงอุด แข็งปักเลยนะครับเป็นเหล็กด้วยนะครับนี่ แล้วก็มี sport bar นี่ sport bar roll bar เป็นเหล็กเป็นแบบเหล็กนะนี่ เจ็บมากเลย ก็ roll bar เป็นแบบเหล็กนะครับนี่ประมาณนี้เลย ก็ใช้งานได้จริงนะครับนี่แล้วก็พร้อมลุยได้ทุกที่เลยทีเดียวนี่ roll bar ตัวนี้ก็ มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้แหละนี่ พื้นปูกระบะก็ให้มาจากโรงงานนะครับ คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนี่ ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนะครับนี่เป็นล้อขอบ18ยางก็เป็นยางออฟโรด all terrain ของโอตานินะครับนี่ โดยรวมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับนี่ชุดแต่งของ ประมาณนี้แหละที่ทาง Isuzu ศาลาเชียงใหม่เขาติดตั้งให้นะครับ 55,000 นะครับนี่ ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยแต่ว่า ออกรถที่ Isuzu ศาลาเชียงใหม่ก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้มาติดมากับตัวรถเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้แหละ ภายในห้องโดยสารเขาล็อกก่อนเนาะนี่มันเปิดไม่ได้ แต่ภายในห้องโดยสารนี่เขาเหมือนกับตัว Highlander ขับ 2 ยกสูงเกรด Z นะครับนี่อย่างพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำพร้อมปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์แล้วก็มี Cruise Control ด้วยปุ่มปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้ว Apple CarPlay ได้ Auto Android ได้แบบไร้สายนะครับนี่มาตรวัดเรืองแสง พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบ MID นะครับ อ๋อนี่มาตรวัดเรืองแสงเป็นแบบ Supervision จอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID เป็นแบบจอดิจิตอลนะครับนี่เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนี่ เบาะนั่งก็เหมือนกับตัว Highlander ขับ 2 ยกสูงเลยนะครับ Highlander ขับ 2 ยกสูงเกรด Z นะครับเป็น เบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำโดยได้ด้วยสีเงิน ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนี่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนี่ แต่ว่าด้านหน้านั้นมาพร้อม Coolmax นะครับนี่ มีแอร์ด้านหลังด้วยนี่ด้านหน้า ก็จะมี Coolmax ด้วยเป็นเบาะกันร้อนประมาณนี้นะครับนี่ กระจกมองหลังยังเป็นแบบ manual อยู่นะแล้วก็ที่แผงบังแดดก็มีกระจกและไฟมาให้ด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้ก็ชุดแต่งก็จะประมาณนี้แหละนะครับนี่ ก็ ซื้อไปได้ชุดแต่งแบบนี้ก็ถือว่าหล่อดีเหมือนกันนะครับนี่ หล่อเต็มคาราเบลเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็ V-Cross นะครับมีแค่เครื่องยนต์เดียวนะครับก็คือเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power นะครับ 3.0 DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc รหัส 4JJ3 TCX นะครับ VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 140 กิโลวัตต์ที่ 3,600 รอบต่อนาที และบีสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับนี่แล้วก็ Electronic VGS Turbo พัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดียิ่งขึ้นตอบสนองดียิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงแน่นอนระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ระบบเบรก ABS EBD BA ถุงลมนิรภัยคู่หน้า2ตำแหน่งควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันก็มีมาให้ครบเหมือนกันนะครับนี่ รุ่นนี้ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับนี่ สุดยอดไปเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ให้ดูรวมๆกันไปเลยนะครับนี่ ก็ชุดแต่งแบบนี้ก็ถือว่าเท่ดีเหมือนกันนะนี่ เท่แบบ โอ้โห สุดๆเลยอะนะ เห็นแล้วชอบใจจริงๆนะสำหรับชุดแต่งแบบนี้ในตัว V-Cross ที่ทางอีซูซุศาลาเขาจัดให้นะครับนี่ เป็นไงล่ะ โอ้สุดยอดจริงๆเลย ก็ออกรถเพียง 99,000 ประมาณนี้นะครับนี่ ออกรถเพียง 99,000 เนาะ นี่ พร้อมชุดแต่ง 55,000 ประมาณนี้จำนวนจำกัดนะจำนวนจำกัดนะครับนี่ น่าจะเฉพาะในงานนี้หรือไม่ก็ ตลอดเดือนนี้ที่โชว์รูมประมาณนี้นะครับนี่ สุดยอดไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับนี่พร้อมชุดแต่งเท่ๆออฟโรดแบบนี้นะครับนี่ ซื้อรุ่นนี้ไปได้ชุดแต่งแบบนี้แถมเข้าไปเลยนะครับนี่ไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรมากก็ถือว่าหล่อสุดแล้วนะครับนี่ ก็ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ Isuzu ศาลาเชียงใหม่ทั้ง5สาขานะครับ ดอนจันทร์หน้าโรงเรียนปริ้น สันป่าตอง สันป่าตองจอมทองสันทรายนะครับ053 242 002 ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่ หรือขอทดลองขับรถ Isuzu กันก่อนก็ได้นะครับที่ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ 053-242-002 นะครับส่วนโปรโมชั่นพิเศษไม่ต้องห่วงเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับจัดเต็มคาราเบลแน่นอนนะครับนี่สำหรับ Isuzu ศาลาเชียงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเดี๋ยวเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ก็ วาจาใดไม่ก็ ผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ